สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนนั้นเคยสงสัยนะผมว่า Air Jordan หนึ่ง Retro High OG กับ Retro High OG กับไม่ใช่ OG แตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับผม มาเริ่มแรกกันเลยนะครับ Retro High OG นะครับผมมันคือเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนคำว่า Retro คือการนำเอามาทำใหม่นะครับ คือ Retro ขึ้นมา ส่วน OG นั้นคือคำว่ามาจากรูปทรงของ Original เดิมคือตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดห้า เลย และนี่คือทรง Retro High OG นะครับ อันนี้เป็นตัว Black Toe Retro High OG จุดเด่นๆของเขาจะมีคำอาจจะมีลิ้น Nike Air นะครับแบบนี้นะครับลิ้น Nike Air แบบนี้เราจะเรียกว่า High OG นะครับ ส่วนตัวที่ไม่ใช่ OG จะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนตัวที่ไม่ใช่ OG จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ครับนี่ลิ้นมันจะเป็น Jumpman แบบนี้ ลิ้นมันจะเป็น Jumpman เหมือนตัว Mid ครับ แต่ตัวนี้ก็เป็น Retro High เหมือนกันแต่ไม่ใช่ OG ครับ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะ อันนี้เป็นตัว Anti Gravity Machine นะครับ High เหมือนกันนะครับ ทรงข้อสูงเหมือนกันเห็นไหมทรงข้อสูงเหมือนกัน แต่ตัวนี้ไม่ใช่ OG นะครับ อีกคู่หนึ่งอ่าไม่ตัวอย่างอีก นี่นะครับ Clyde Green นะครับ High OG เหมือนกันเห็นไหมนี่ High OG นะ ลิ้นจะเป็น Nike Air แบบนี้ อันนี้คือจุดเด่นของทรง Retro High ส่วนตัวนี้ก็เป็น High เหมือนกันแต่ไม่ใช่ OG เข้าใจไหมครับ นี่ลิ้นเป็น Jumpman แบบนี้โอเคไหมอ่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคำตอบให้ทุกๆคนที่สงสัยกันได้นะครับผมโอเค บ๊ายบายครับ